iPad Pro สิบจุดห้า เวลาเคาะด้านหลังเครื่องประมาณ สองถึงสาม ครั้ง เครื่องจะมีอาการดับและรีสตาร์ทเองนะครับ อาการนี้ส่วนใหญ่จะเกิดที่ตัวเมนบอร์ดเป็นหลักนะครับ สังเกตดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปซ่อมดูนะครับหลังจากที่เรานำบอร์ดไปซ่อมมาแล้วนะครับ ทำการประกอบกลับเรียบร้อยนะครับ จะสังเกตได้ว่า อาการที่เคาะด้านหลังเครื่องแล้วเครื่องรีสตาร์ทนั้น ได้หายไปแล้วนะครับ